ขอ วันทาขมาการ ผู้จิตใจในนิทานสำนานลวนทุกมวลเรา พวกไอ้หนุ่มสุมเฮามีทั้งเฒ่าแก่พรที่มาล้อมฟังสนาม พ่อแม่คือบอกหน้ามานั่งเงยใส่เย็น ไม่เห็นสีใสงามอาบลงสงลาง สาธาทานผู้ใจกวงดวงมโนก็ สดชื่น จันยืนล้ำและลองมามองเศร้าแต่เก้ามอง พอสถายังใส่ป่าไม้มาชาฟ้าไฟแต่ในหนอง ความปองรองสามัคคีย่อมเกิดมีพระคุณล้น คือชุมชนบ่ไก่อ่างหมอลำสู่สู่สำราญบ่ไก่บานเพิ่มมาสักไ พวกพ่อแม่อย่าลืมไหลเป็นแรงใจคณะน้อย ให้คอยอุ้มอย่าสุมวางเอ้ยจะเดินลง กราบสวัสดีกติกาหมอลำมูบอกเป็นเฟซในหูตัวฉันนี่ซื้อจังไหน นามของผู้ข้าก็คือเศรษฐีสมบูรณ์ มีลูกมีผัวก็ล้มหายตายจากตั้งแต่โดนนานแล้ว มีลูกสาวกับสามสาวอีเมียเอ้ยมีลูกสาวก็เว้ายากปากยากก็คือลูกบ้านลูกเมียงพระเจ้าจ้ามาเป็นจังไดลูกผู้ข้า เตือนขึ้นมาย่ามมาเศร้าลักเฮ็ดกับเขากับป่าไปส่งผู้บ่าวอยู่ทงไห้ทงนา ผู้บ่าวมันหน้าใกล้กันอีเมียบักบุญตาบุญม่านคอยเป็นบ่มักสโตคนทุกข์คนยากคอยมักตั้งแต่คนลำคนรวยจ้าสิเฮ็ดจังใดเอาโลดบ่ได้บ่ได้มื้ออื่นมาสิไปจอบเบิ่งลูกสาวคันมันเป็นความจริงอีหลีสิขายหน้าทวงง่ายๆนี้จากบักบุญตาบุญมาไอ้เมียไม่อยากอยู่ไกลมันหลาย ว่าแล้วเศรษฐีสมบูรณ์สิฟ้าวไปมันสิสวย